สวัสดีครับ น้องๆนักศึกษาวิศวกรรมการผลิตยานยนต์ สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ และผู้รับชมทุกท่าน กับผมนายพิเชษฐ์สูงโคตร
และผมนายจักรพันธ์แก้วดวงเล็กครับ
ได้รับเชิญเป็นวิทยากรอบรมโครงการเสริมทักษะความรู้ด้านยานยนต์ ในหัวข้อการถอดประกอบเกียร์รถยนต์ ในการอบรมครั้งนี้เรามาพบกันในรูปแบบออนไลน์ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ความสำคัญในการอบรมครั้งนี้ ในรถยนต์ทุกๆคัน มีระบบส่งกำลังและระบบเกียร์ จึงเล็งเห็นความสำคัญในการ ถอดประกอบด้านเทคนิค ด้านการ หรือการถอดต่างๆ และวิธีการ และเพิ่มความรู้ให้นักศึกษานำไปใช้ฝึกงานต่อในปีต่อๆไป ครับผม เดี๋ยวมาดูในส่วนของเกียร์นะครับว่าในเกียร์เนี่ยมีอะไรบ้าง ชิ้นส่วนมีอะไรบ้าง เครื่องไม้เครื่องมือต้องใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวให้คุณจักรพันธ์แก้วดวงเล็กเป็นคนอธิบายนะครับผม
ครับผมก็เกียร์ก็จะรับกำลังมาจากเครื่องยนต์โดย ส่งผ่านจากชุดคลัตช์ อ่าชุดคลัตช์ก็จะมีชุด flywheel ที่รับกำลังมาจากอ่าเพลาข้อเหวี่ยง แล้วก็ แผ่นคลัตช์ อ่าหวีกดแผ่นคลัตช์ แล้วก็มีชุดก้ามปูและลูกปืน ที่ใช้กดหวี ชุดคลัตช์จะเป็นตัวตัดต่อกำลังจากเครื่องยนต์ส่งไปที่เกียร์ อ่าอันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนของเกียร์ทั้งหมด ก็จะมีอันนี้เป็นหัวหมู หัวหมูที่เขาเรียกหัวหมูเกียร์ อันนี้เป็นท่อนท่อนหางเกียร์ ครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเบ้าคันเกียร์ เพื่อที่จะอ่า ยึดติดคันเกียร์ ให้ทำหน้าที่ เข้าเกียร์ แล้วก็ถอนเกียร์
ครับผมทีนี้เรามารู้จักกับเครื่องมือในการถอดประกอบเกียร์นะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวให้คุณจักรพันธ์เป็นคนอธิบายครับผม
ครับผมก็จะมีชุดเครื่องมือเบื้องต้นก็จะมีชุดบล็อกเล็ก ซึ่งเป็นบล็อกหนึ่งทับสี่ซึ่งจะมีขนาดเล็กไว้เข้า กับจุดที่ว่าแคบๆอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็บล็อกมาตรฐานทั่วไป บล็อกหนึ่งทับสอง ครับผมก็จะใช้ เอ่อ ใช้กันมากในในอู่อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็จะเป็น ชุด ประแจ แหวนข้างปากตาย ฝั่งนี้เขาก็จะเรียกว่า ประแจปากตาย ฝั่งนี้ เรียกว่าประแจแหวน เขาจะเรียกกันแหวนข้างปากตายครับผม แล้วจะมี บล็อกพิเศษ อันนี้ อ่าฮะจะเป็นบล็อก บล็อกรูปดาว เขาจะเรียกกันบล็อก T อันนี้เป็น ที ห้าสิบ จะค่อนข้างใหญ่หน่อยครับผม แล้วจะมีอันนี้เป็น ไขควง ไขควงแฉกไว้ขัน สกรูหัวแฉกครับ แล้วก็ เป็น บล็อกลม เครื่องมือ ช่วยแบ่งเบาภาระ ในการขันครับผม ก็จะมี อันนี้เป็นเครื่องมือถอด กิ๊บล็อก ในเกียร์ อันนี้เป็นคีมถ่าง ลักษณะคือถ่างทางแหวน ออกครับผม จะมี อันนี้เป็นเหล็กส่งสลัก ไว้ส่งสลัก ที่อยู่ในเกียร์ ที่ยึดเพลาอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นค้อนเป็นเครื่องมือ ตอก เอามาตอกสลักออกครับผม แล้วก็มี เหล็กงัดยาง อันนี้เอามางัด เฟืองเกียร์ บางส่วนที่ว่าไม่ต้องใช้สามขา เช่นเป็นสามขาตัวนี้ครับที่ไว้ดูด เอาไว้ดูดเฟืองเกียร์ จะใช้ประแจขันตัวกลางเพื่อ เร่งให้มันดูดออกมาครับผม
ครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการถอดเกียร์นะครับผมหลังจากที่ได้ทราบเครื่องมือ ไปบางส่วนบ้างแล้ว แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มถอดกันเลยครับผม
อันดับแรกก็ถอดคันเกียร์ออกก่อนนะครับ คันเกียร์นี่จะมีน็อตเบอร์สิบสองสามตัวยึดอยู่ครับ เริ่ม
แต่ตัวนี้ได้คลายๆไว้บ้างแล้วครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ
อ๋อคลายเสร็จปุ๊บเราก็จะดึงออกมาได้เลยครับอันนี้ คือคันเกียร์ ที่ใช้เข้าเกียร์ครับ ก็อันนี้จะเป็นเบ้าเกียร์ครับจะมีน็อตเบอร์สิบสอง เบอร์สิบสองสี่ตัว ใช้บล็อกเบอร์สองครับ การถอด อันนี้เราก็ถอดถอดไว้แล้วเหลือน้อยแค่ไม่กี่ตัวนะครับผม อันนี้จะเป็นตัวเบ้าคันเกียร์ จะส่ง จะมีแกนส่ง จากคันเกียร์ ครับผมมาเตะชุดกลไกภายในเกียร์ครับผม อันนี้ก็เป็น เฟืองไมล์ ที่จะต่อเข้ากับชุด สายไมล์ชุดไมล์ความเร็วภายในรถครับผม อันนี้เป็นน็อตเบอร์สิบสองยึดไว้หนึ่งตัว ภายในก็จะมีชุดเฟือง ที่จะส่ง มาที่ชุดสายไมล์ครับผม ก็ต่อไปเราก็จะถอด ฝาด้านหน้านี้ครับ จะมีน็อตเบอร์สิบสองยึดไว้ ครับการถอด เราใช้น็อตบล็อกเบอร์สองนะครับ เป็นน็อตเบอร์สองทั้งหมด หกตัวครับ ยึดฝา เขาเรียก ฝาปิดด้านหน้าครับ อันนี้ก็จะเอาออกยากนิดนึงเพราะว่ามีกาวติดอยู่ ใช้เหล็กงัดยางช่วยงัด พลิก งัดเพื่อให้หลุดออกจากกาวครับ อันนี้เป็นหน้าตา ฝาปิดด้านหน้า อ่าแล้ว ข้างในจะมีกิ๊บล็อกเราจะใช้เครื่องมือตัวนี้คีมทางกิ๊บ ในการทางออกครับ นี่ครับอันนี้เป็นกิ๊บล็อกที่ใช้คีมอันนี้ทาง ลักษณะการทำงานก็จะ ประมาณนี้ เสียบเข้าไประหว่างช่องว่างแล้วก็ทางออก ต่อไปเราก็จะถอดท่อน เกียร์ด้านหน้าและด้านหลังออกนะครับ ยก อันนี้จะเป็น น็อตเบอร์สิบสี่ครับยึดติด ทั้งหมดไว้เราใช้บล็อกเบอร์สิบสี่นะครับในการถอด อันนี้ก็ต้องใช้เหล็กงัดยางช่วย แยกชิ้นส่วนออกนะครับ อันนี้เป็นชุด เสื้อเกียร์ด้านหลัง ทำการ ถอดท่อน ไส้เกียร์ออกนะครับ ได้ ชุดเฟืองด้านในออกมาครับ อันนี้เป็นไส้เกียร์ด้านใน
ครับผมหลังจากที่รื้อเกียร์ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า เกียร์ลูกนี้มันมีปัญหาตรงไหน และจะตรวจเช็คยังไง จะแก้ไขยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ คุณอ้นครับ
ครับผม สำหรับเกียร์ลูกนี้ที่ลูกค้าส่งมานะครับ อาการคือเกียร์มีเสียงดังก๊ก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 อ่าไม่ใช่ไก่นะครับ <laughs> อ่าเบื้องต้น อ่าเฟืองเกียร์ แตก ก็จะ ต้อง ไปเบิกชิ้นชิ้นส่วนอ่าเป็นชุดเฟืองเกียร์ราวล่าง ครับผมมาเปลี่ยน แล้วก็จะมา อ่ามาถอดกันดูนะครับว่า มีอะไรบ้าง เริ่มจากเราจะถอดชุดก้ามปูชุดเตะเกียร์ก่อนนะครับ อันนี้เป็นเหล็กส่งสลัก ที่ ได้บอกไว้ไว้ตอกสลัก ชุดนี้ออกนะครับ อันนี้คือ ยึดก้ามปู เตะเกียร์กับเพลา นี่ครับเป็นหน้าตาของสลัก ครับผม เสร็จแล้วปุ๊บเราจะมาถอดชุดสปริงตัวดัน ดันล็อกนะครับ ให้เวลาเราใส่เกียร์หรือถอนเกียร์เราจะมาอยู่ตำแหน่งกึ่งกลางหรือว่า เข้าไปสุดโดยที่ว่าไม่เด้งออก ตรงชุดนี้จะเป็นน็อตเบอร์สองสองตัว ด้านในมีสปริงและลูกปืน เป็นทำหน้าที่ดัน ให้แกน อยู่ในตำแหน่ง ปกติครับ นะครับ จะมีสปริงอยู่ด้านใน ปุ๊บเราดึง แกนออก ด้านในจะมีลูกปืน นะครับเป็นลูกปืนที่อยู่ด้านใน ชุดกำปู เสร็จแล้วครับ เราก็จะถอดอุปกรณ์เริ่มจากด้านหลังมาก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นกิ๊บล็อก ใช้ครีมตัวนี้ ในการถอด นี่ครับ ใช้ เหล็กงัดยางช่วย ดึงออก อันนี้ก็เป็นเฟืองไม้นะครับ ที่ตัวที่อยู่ด้านใน มีลิ่มเป็นตัวล็อกนะครับ อันนี้เป็นบูทประคอง อันนี้ก็จะเป็นชุดลูกปืนประคอง อ่าราว ด้านบนนะครับ ก็จะมีกิ๊บล็อก นี่ครับ ก็ชิ้นต่อไป อันนี้เป็นชุดเฟืองเกียร์ห้านะครับ จะมีตัวคลิปล็อกด้านหลัง อันนี้เป็นแหวนแหวน ตัวล็อกนะครับ ผ่าเป็นสองชิ้น ช่วยล็อก อันนี้จะมีเม็ดลูกปืน เม็ดหนึ่งครับ เป็นตัวล็อกไม่ให้ แหวนตัวนี้ หมุนตามนะครับ เราจะมายิง น็อตตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบเจ็ดครับผม เป็นน็อตล็อกไว้นะครับ ปืนนี้ เดี๋ยวรูดออกทีเดียวเลยครับ การทำงานครับ เอาขาชุดนี้นะครับ เกี่ยวกับเฟืองด้านหลังนี้ไว้ ครับหลุดออกมาแล้ว มีชุดนี้ครับ อันนี้เป็นเฟือง ชุดเฟืองเกียร์ห้าครับ อ่านี่เป็น ซินโทเมตนะครับ ช่วยในการเบรกเกียร์ เฟืองเกียร์ครับ ในช่วงตอนเราเข้าเกียร์ครับ เฟืองก็จะชะลอเพื่อที่ ในตอนเข้าเกียร์ครับ ชุดปลอกตัวนี้ครับ จะเลื่อนเข้ามา ดันทองซินโทเมตหรือว่าเฟืองทองเหลืองนะครับ ให้เฟืองตัวนี้ชะลอหรือว่าเบรก แล้วก็ชุดปลอกเลื่อนนี้จะเข้ามาล็อกเฟืองเกียร์นะครับ จะทำให้เข้าเกียร์ได้นิ่ม อันนี้จะเป็น น็อตที่ล็อกอยู่นะครับ จะมี แผ่นล็อกกันน็อตคลายอยู่ครับ เราต้องตอก ตอกแผ่นล็อกออกนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ อันนี้เป็นชุดปลอกเลื่อนนะครับ ที่ เวลาเราเข้าเกียร์ เนี่ยครับ ชุดปลอกอันนี้ก็จะเลื่อนมาด้านหน้า โดยการทำงานของก้ามปูครับ เป็นตัว ส่งกำลังมา ให้ปลอกเลื่อนทำงาน อย่างนี้ครับ ถอดแยกเพจกลางออกนะครับ ตรงนี้จะมีกิฟล็อกลูกปืนสองอันนะครับ ด้านบนกับด้านล่าง อันนี้เป็นเพจยึดกลางนะครับ อันนี้เราได้ออกมาแล้วครับ อันนี้เป็นชิ้นส่วนที่เสียหายครับ เฟืองที่แตกไป ครับผม อันนี้เป็น ปลายเกียร์ครับที่เทียบกับ ชุดแผ่นคลัตช์นะครับ แล้วต่อไปเราจะมาถอดชุด เฟืองราวบนกันนะครับ อ่าครับ เราจะมาถอดชุดเฟือง ชุดนี้กันนะครับ ซึ่งเฟืองชุดนี้มันจะแน่นมาก ต้องใช้แท่นอัดไฮดรอลิกนะครับ อ่าเป็นแท่นที่ ช่วยอัดเฟือง หรือดัดอะไรที่ว่าต้องใช้กำลังเยอะๆนะครับ นี่เรามาถอดชุดเฟืองชุดนี้ก่อนนะครับ นี่เรามี เหล็กแหนบนะครับ บางเพื่อช่วยในการ ล็อกเฟืองนะครับ เพราะพื้นที่ในการอัดมีน้อย ต่อไปก็จะอัดชุดนี้ออกนะครับ ใช้แท่นอัดต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพื่อ ชิ้นส่วนกระเด็นออกมาครับ ออกก่อน เริ่มครับผมอันนี้เป็นชุดสุดท้ายนะครับ จะมีกิ๊บล็อกอันนี้ ล็อกอยู่นะครับ เราต้องเอากิ๊บล็อกออกก่อน นี่ครับ แล้วก็ขึ้นแท่นอัดครับ นี่เราต้องปรับระยะความสูงหน่อยนะครับ ครับออกแล้วครับ ครับผม ครับผมจากที่รื้อออกมาเป็นชิ้นแล้วครับ เอ่อจาก ทั้งหมดก็จะมีชุด คู่เฟืองเกียร์สามนะครับ ที่แตกนะครับตรงนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ ที่มันแตก ส่วนชิ้นอื่นก็ปกติหมด ก็ เกียร์ที่ลูกค้าส่งมาก็ค่อนข้างจะสกปรกนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะทำการล้างแล้วก็เราจะพบกันคลิปต่อไปในการประกอบนะครับ